ฮึบ ฮึบจินซีวอล์กนี่ มาอีกแล้ว อะไรของมัน
ท่านเปาครับ
ว่า
มีคนมาตีกลองครับ
อีกแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหน้า
จันเจ้าเอ้ยวันนี้20 คดีแล้วนะจะกินไข่เต่าข้ายังไม่มีเวลาเลย
โอ้
เมืองหลวงไข่ฟงอยู่กันเป็นแสนเป็นหมื่นมีผู้พิพากษากี่คนทั้งหมดหนึ่งเปาเหนื่อยเปาอยากพักให้เขามาวันอื่นนะ
หนึ่ง เขาเข้ามาแล้วครับ
<laughs> สดชื่น
Good afternoon อ่ะทั้งจังทั้งเปา
อ่ะว่ามามีเรื่องอะไรล่ะเจ้าอ่ะ
มีคงมาจ้างข้าผลิตของให้กับเขาข้าไปกู้เงินมาทั้งหมด5 ล้าน 9เอาไปซื้อเหล็กแล้วมาตีกระบี่
ตีอะไรนะ
กระบี่
ออกกระบี่
แล้วคงที่จ้างอีไม่จ่ายเงินสักทีอ่ะ
ไม่ใช่คดีอาญาสินะแบบนี้
ทั้งหมายความว่าไง
ก็ไม่ได้ปล้นทรัพย์หรือว่าทำร้ายร่างกายไม่ได้รับของโจร
อ่ะ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วนี่เจ้ารีบด้วยไหม
จริงๆแล้วข้าก็รีบอยู่นิดนึงเพราะหลอกเบี้ยแต่ละเดือนนี่มันก็หลายตำลึงอ่ะ
รีบด้วยเหรอ
ใช่
มีอยู่วิธีหนึ่งให้ไปสถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC อนุญาโตตุลาการ
มันคืออะไรอะครับทาง
เป็นการระงับข้อพิพาทโดยไม่ต้องขึ้นศาลแต่ใช้คนหนึ่งคนหรืออาจจะสามหรือจะห้าที่เป็นกลางมีอิสระคู่กรณีเลือกกันมาไม่ต้องมียศก็ได้สามารถเป็นคนธรรมดามาทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษา
ฮะ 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 ข้าเป็นคงเลือกตุลากลางเหรอ
ซึ่งเป็นใครก็ได้แม้แต่คุณป้าข้างบ้านแต่จริงๆก็ควรเลือกชื่อของผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจรายละเอียดของคดีเฉพาะด้านอย่างข้อพิพาทเจ้าเกี่ยวกับตีกระบี่เสนอจันเจ้าไปตัดสินน่าจะดี
เพราะข้าเชี่ยวชาญการตีกระบี่ ฟุยโย สุดยอดเลยแบบนี้
นี่เป็นวิธีการสากลใช้ได้แบบ worldwide แต่เฉพาะคดีแพ่งและพาณิชย์ที่ใช้ได้เช่นกู้ยืมแบ่งมรดกจ้างทำของแล้วเขาไม่จ่าย
ขั้นตอนเหมือนครึ่งสามไหมครับท่าน
คล้ายๆก่อนอื่นยื่นคำร้องที่ THAC หลังจากนั้นนายทะเบียนเขาก็จะรับคดีให้เตรียมคำเสนอข้อพิพาท3ชุด 1 2 3 ให้ตัวเองตุลาการและก็คู่กรณีคู่กรณีจะทำเอกสารคำคัดค้านและร่วมกันแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการพิจารณาคดีอาจจะมีการซักพยานออกคำชี้ขาดแล้วก็จบกระบวนการคดีความส่วนใหญ่จะจบได้แบบเร็วจีอย่างไวๆเลยนะ30 วันนี่ก็มีอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมก็ THAC อนุญาโตตุลาการ THAC สถาบันอนุญาโตตุลาการ THAC เปลี่ยนทุกความขัดแย้งให้เป็นเรื่องง่าย โทรไปคุยกับเขาก่อน 02 018 1615 หรือที่เว็บไซต์ www.thac.or.th